สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะเกดจะมาทำเฉาก๊วยนมสดนะคะ นี่นะคะ เครื่องทั้งหมดที่เกดมีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกันเลยนะคะ นะคะ เครื่องทำน้ำแข็งของเรานะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเกดจะทำเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งนะคะ ลงไปนะคะ ใช้มือนะคะ กินเองนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นน้ำแข็งใสนะคะ หิมะยังตกไม่เยอะนะคะ เราก็ต้องทำน้ำแข็งแบบนี้กันก่อนนะคะ แล้วนะคะ นี่นะคะเฉาก๊วยนะคะเขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะเขาไม่ได้หั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาหั่นเองนะคะ
นี่ไง
ได้แล้วนะคะเฉาก๊วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะนี่นะคะตอนนี้เกดจะมีนะคะวุ้นมะพร้าวด้วยนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็นี่นะคะเป็นแก้วนะคะ เกดก็มีนะคะเป็นคาราเมลสำเร็จรูปนะคะ ไม่ต้องไปนั่งทำนะคะ ถ้าใครจะทำก็ได้นะคะ ออกจากตู้เย็นมาก็จะแบบว่าแข็งๆนิดนึงนะคะคาราเมลนะคะ ก็ใส่น้ำแข็งนะคะเกดใช้น้ำแข็งวันนี้เป็นน้ำแข็งแบบป่นใช่ป่ะแบบคล้ายๆ snow นะคะ ใครทำเป็นน้ำแข็งแบบน้ำแข็งก้อนก็ได้นะ แต่ว่าน้ำแข็งนี้มันก็กินอร่อยนะแบบเหมือนเอาไปปั่นนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ ก็ใส่นมลงไปเลยนะโอ้ยนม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 ใส่นมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะก็จะตามด้วยนะคะ นี่ไม่ได้ใส่เต็มนะ เดี๋ยวจะหยอดอย่างอื่นอีกทีนะคะ แล้วก็เฉาก๊วย นี่เฉาก๊วยนะคะ หยอดลงไปเลยนะคะ เยอะๆนะคะ นี่เดี๋ยวจะใส่เป็นไอ้นี่ด้วย วุ้นมะพร้าวเฉาก๊วยที่ไม่มากับน้ำนะคะ เป็นแค่เฉาก๊วยนะคะ น้ำจะไม่ค่อยมีเหมือนวุ้นมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวจะมีแบบว่าน้ำข้างในด้วยนะคะ นี่นะคะโหเต็มเลยดูสิ น่ากินปะแล้วนะ ราดด้วยนมคาร์เนชั่นนิดนึงนะคะคาร์เนชั่นนะคะ นี่ดูสิ น่ากินป่ะ นี่คาร์เนชั่นนะคะ ตามด้วยนะคะ นี่นะคะ เสร็จ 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 หน้าตาน่ากินปะเนี่ย เดี๋ยวเอาผิดด้านนะคะ นี่ลงไปเลย เฉาก๊วยนมสดของเรา เสร็จแล้วค่ะ คน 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 คนลงไปนะ คนลงไป อร่อย บายค่ะ